ก็ไม่เจอเชื้อขึ้นเลยนะ ตัว control เนี่ยเชื้อขึ้นเต็มไปหมด ที่ใช้เป็นตัวน้ำกลั่นก็พบว่าเชื้อขึ้นทั้งคู่เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องๆ แล้วก็ท่านผู้ปกครองที่อยู่ทางบ้านทุกท่านนะคะ กลับมาพบกับอาจารย์พลอยกับ SLS Science for All อีกครั้งค่ะ วันนี้นะคะอาจารย์ได้ข่าวมาว่าสารกลุ่ม disinfectant หรือว่ากลุ่มที่ฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ในกลุ่มของ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แอลกอฮอล์ขึ้นไปเนี่ยเริ่มที่จะขาดตลาดแล้ว คราวนี้น้องๆสงสัยไหมคะว่าถ้าแอลกอฮอล์ขาดตลาดแล้วเราสามารถใช้สารอะไรเป็นสารที่ออกฤทธิ์คล้ายๆกันได้บ้าง เดี๋ยววันนี้อาจารย์จะพามาแนะนำสารกลุ่มอื่นนะคะ ที่สามารถทำหน้าที่คล้ายๆกับแอลกอฮอล์ได้เหมือนกัน แล้วก็จะพาน้องๆมาทำแลบเพื่อทดสอบประสิทธิภาพของสารเหล่านั้นค่ะ เดี๋ยวตามมาเลยค่ะ ค่ะก่อนที่เราจะมาทดสอบประสิทธิภาพของสารฆ่าเชื้อแต่ละชนิดนะคะ เรามารู้จักสารฆ่าเชื้อกันก่อนดีกว่าว่านอกจากแอลกอฮอล์แล้วเนี่ยจะมีอะไรได้บ้าง ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงการระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ ดังนั้นนะคะเราจะพบเคสการระบาดณปัจจุบันวันที่อาจารย์อัดวิดีโอเนี่ยเคสการระบาดเนี่ยเกิน สองแสน เคสไปแล้วนะคะ ทั่วโลก ดังนั้นนะคะหนึ่งในทางเลือกที่ช่วยทำให้เราเนี่ยรอดพ้นจากการติดเชื้อนะคะได้ก็คือการเลือกใช้น้ำยาฆ่าเชื้อให้เหมาะสม น้ำยาฆ่าเชื้อแบ่งเป็นสองชนิดค่ะง่ายๆเลยคือชนิดที่สามารถใช้กับร่างกายได้หรือใช้กับเนื้อเยื่อได้นะคะ อันนี้เราจะใช้คำว่า antiseptic นะคะ ซึ่งจะยับยั้งการเจริญของจุลินทรีย์และไม่เป็นอันตรายต่อเนื้อเยื่อ ส่วนอีกกลุ่มหนึ่งค่ะ เราจะเรียกว่า disinfectant นะคะ อันนี้ก็ทำลายจุลินทรีย์ได้เหมือนกัน แต่ก็จะทำให้เนื้อเยื่อเกิดการระคายเคืองหรือทำลายเนื้อเยื่อได้ คราวนี้กลุ่มของน้ำยาฆ่าเชื้อที่ใช้กันอย่างแพร่หลายเนี่ยมีอะไรบ้าง ตัวอย่างแรกเลยนะคะ ที่ใช้กันแพร่หลายมากแล้วก็คือกลุ่มของแอลกอฮอล์ กลุ่มที่สองนะคะก็คือกลุ่มของฟีนอลแล้วก็อนุพันธ์ฟีนอล แล้วก็กลุ่มของฮาโลเจนเป็นกลุ่มที่สามนะคะ กลุ่มของสารลดแรงตึงผิวก็จะเป็นกลุ่มที่สี่ และกลุ่มสุดท้ายคือกลุ่มของอัลดีไฮด์นั่นเองค่ะ มาดูกลุ่มแรกกันก่อนเลยคือกลุ่มของเอทานอลเขาจะทำให้โปรตีนเสียสภาพค่ะ รวมถึงจะเป็นสารที่ทำให้เกิดการสูญเสียน้ำออกจากเซลล์หรือว่าออกจากอนุภาคของตัวไวรัสทำให้เมตาบอลิซึมต่างๆเนี่ยทำงานได้ไม่เป็นปกติเหมือนเดิม ความเข้มข้นที่แนะนำก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป สามารถทำลายได้ทั้งแบคทีเรีย ไวรัสที่มีเยื่อหุ้มและไวรัสที่ไม่มีเยื่อหุ้มบางชนิดได้ด้วย กลุ่มที่สองค่ะที่เป็นทางเลือกแนะนำให้น้องๆก็คือกลุ่มของฟีนอลและอนุพันธ์ของฟีนอล กลุ่มนี้นะคะจะสามารถออกฤทธิ์ฆ่าเชื้อได้ดีนะคะ โดยในสภาวะที่เป็นกรดนิดๆเนี่ยประสิทธิภาพจะสูงขึ้น ความระคายเคืองเนี่ยมีอยู่บ้างขึ้นอยู่กับปริมาณของสารที่ใช้ แต่ก็จะมีอนุพันธ์ฟีนอลนะคะ บางกลุ่มที่ไม่ระคายเคือง เช่นคลอโรไซลีนอลค่ะ ตัวนี้จะไม่ค่อยระคายเคืองกับเนื้อเยื่อนะคะ จึงแนะนำให้ใช้กับร่างกายได้ค่ะ กลุ่มที่สามนะคะจะเป็นกลุ่มของฮาโลเจนนะคะ ได้แก่สารประกอบคลอรีน สารประกอบกลุ่มของไอโอดีนนะคะ โดยที่กลุ่มของฮาโลเจนตัวนี้จะไปทำปฏิกิริยากับโปรตีนทำให้โปรตีนเนี่ยเกิดการเสียสภาพ โดยที่จะไปจับกับบริเวณของกรดอะมิโน ของโปรตีนแต่ละชนิดนั่นเองค่ะ มาดูกลุ่มที่ สี่ กันบ้างที่เราได้รับคำแนะนำกันว่าให้ล้างมือบ่อยๆ พร้อมกับสบู่ นั่นจะอยู่ในกลุ่มนี้เลยค่ะ ก็คือจะเป็นกลุ่มของสารลดแรงตึงผิว สารของลดแรงตึงผิวนะคะ จะมีทั้งหมด สี่ กลุ่มใหญ่ๆ ก็คือสารที่เป็นประจุลบ ประจุบวก ไม่มีประจุ แล้วก็มีทั้งสองประจุอยู่ในโมเลกุลเดียวกัน หลักๆเลยสารกลุ่มนี้นะคะ จะไปจับบริเวณที่เป็นไขมันนะ แล้วก็ทำให้เกิดการเสียสภาพของโครงสร้างบริเวณนั้น ดังนั้นจึงเข้าไปทำลายเชื้อจุลินทรีย์ได้นะคะ กลุ่มสุดท้ายค่ะ คือกลุ่มของอัลดีไฮด์นะคะ กลุ่มนี้จะทำหน้าที่โดยการไปยึดกับโปรตีนทำให้โปรตีนไม่สามารถทำงานได้ ซึ่งกลุ่มนี้ประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อสูงมาก จึงนิยมใช้ในโรงพยาบาล รวมถึงในห้องปฏิบัติการที่มีความเข้มงวดทางด้านความปลอดภัยทางชีวภาพสูงค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นตารางสรุปให้น้องๆเลือกใช้นะคะ กลุ่มของสารฆ่าเชื้อแต่ละชนิดได้ตามความเหมาะสม เช่น แอลกอฮอล์แนะนำที่ประมาณ เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ใช้ทำความสะอาดอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ก็ได้นะคะ หรือถ้าเป็นเอทิลแอลกอฮอล์ก็สามารถใช้ในการทำความสะอาดผิวหนังได้ กลุ่มของฟีนอลสารตัวอย่างที่อาจารย์แนะนำก็คือคลอโรไซลินอลนะคะ ถ้าเป็นตัวนี้ใช้ทำความสะอาดได้ทั้งอุปกรณ์ในครัวเรือนแล้วก็ผิวหนังของเราค่ะต่อไปฮาโลเจน ความเข้มข้นที่นิยมใช้เนี่ย ถ้าเป็นกลุ่มของโซเดียมไฮโปคลอไรต์จะอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวอย่างเช่นกลุ่มของไฮเตอร์ที่น้องๆรู้จักกันดีนะคะ หรือกลุ่มของไอโอดีน ความเข้มข้นก็จะอยู่ที่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไอโอดีน อันนี้นะคะจะสามารถใช้ฆ่าเชื้อบนผิวหนังได้ แต่ข้อเสียก็คือมักจะมีสี โดยเฉพาะไอโอดีนจะมีสีเข้ม อันนี้ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ อาจจะล้างออกยากนิดนึง ต่อไปค่ะ กลุ่มที่สี่นะคะ จะเป็นสารลดแรงตึงผิวนะคะ จะเป็นกลุ่มพวกคลอร็อกซ์ แล้วก็พวกสารทำความสะอาดทั่วไป อาจจะต้องดูนิดนึงนะคะ ว่าความเข้มข้นเท่าไหร่ที่เขาแนะนำหลังฉลากที่จะไม่ระคายเคืองต่อร่างกายเรานะคะ กลุ่มสุดท้ายค่ะ ฟอร์มาลดีไฮด์นะคะ ความเข้มข้นที่แนะนำจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ใช้ในการทำความสะอาด รวมถึงใช้ในการดองหรือทำความสะอาดอวัยวะต่างๆนะคะ ในโรงพยาบาลได้ด้วย คราวนี้ค่ะ พอเรารู้จักสารที่ลดความเสี่ยงในการติดเชื้อต่างๆนะคะ พูดง่ายๆคือเป็นสารฆ่าเชื้อชนิดต่างๆแล้วนะคะ เดี๋ยวอาจารย์จะพาน้องๆมาทำแลบเพื่อพิสูจน์ประสิทธิภาพของสารฆ่าเชื้อแต่ละกลุ่มที่นอกเหนือจากแอลกอฮอล์ที่เราเคยเรียนรู้ไป episode ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ว่าสารอื่นๆมีประสิทธิภาพอย่างไร เดี๋ยวตามมาทำแลบกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาทำแลบเพื่อดูประสิทธิภาพของสารฆ่าเชื้อแต่ละชนิดกันนะคะ มาดูชนิดแรกกันก่อนที่อาจารย์เอามาทดสอบวันนี้นะคะ ก็คือกลุ่มของคลอโรไซลินอลนะคะ ก็คือเดตตอลนั่นเอง สูตรนี้นะคะ อาจารย์เจือจางตามหลังฉลากเลย ก็อยู่ที่ประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ กลุ่มที่สองนะคะ ที่จะมาใช้ก็คือกลุ่มของโซเดียมไฮโปคลอไรต์กลุ่มนี้เนี่ยเจือจางตามหลังฉลากก็คือใช้ สอง ฝาต่อน้ำ ยี่สิบ ซีซีนะคะ แล้วตัวที่สามนะคะ ก็จะเป็นตัว อัลคิลไดเมทิลเบนซิลแอมโมเนียมคลอไรด์นะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มของ disinfectant สารฆ่าเชื้อที่ใช้กับพื้นผิวเช่นกันนะคะ ตัวนี้จะเอามาผสมประมาณ หนึ่ง ส่วนต่อน้ำ ห้า ส่วนตามที่เขาแนะนำหลังฉลากอีกเช่นกัน เชื้อจุลินทรีย์นะคะ อาจารย์เอามาจากแหล่งน้ำธรรมชาติเลยที่ไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อเวลาก็มีอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ ที่ใช้ในการเจริญเติบโตของจุลินทรีย์ทั่วไปนะคะ แล้วก็จะเป็นตะเกียงแอลกอฮอล์รวมถึงตัว paper disc นะคะที่ผ่านการฆ่าเชื้อแล้วอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มทำแลบกันเลยค่ะ หนึ่ง จานอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะอาจารย์จะใช้ สอง disc นั่นก็คือ disc แรกเนี่ยจะไปจุ่มสารฆ่าเชื้อ แล้วก็อีก disc หนึ่งเนี่ยจะเป็น disc ที่เรียกว่า control นะคะเป็นตัวควบคุมว่าถ้าไม่ใช้สารฆ่าเชื้อเนี่ยจุลินทรีย์จะต้องโตขึ้นลักษณะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ทิ้งไว้สัก สิบ นาทีนะคะ เท่าๆกัน เดี๋ยวดูประสิทธิภาพหลังจากนี้กันค่ะ หลังจากครบ สิบ นาทีนะคะ อาจารย์ก็จะเอา dish นะคะ ที่ไม่ได้ผ่านการฆ่าเชื้อด้วยน้ำยาชนิดต่างๆ มาวางลงไปบนจานอาหารเลี้ยงเชื้อก่อนนะคะ หลังจากนั้นค่ะก็นำ dish ที่อยู่ในน้ำยาฆ่าเชื้อแต่ละชนิดมาวางอีกฝั่งหนึ่งของแต่ละจานอาหารเลี้ยงเชื้อนะคะ เราเตรียมการทดลองเสร็จเรียบร้อยหมดแล้ว วางตัวอย่างลงไปเรียบร้อยแล้ว อาจารย์จะพาจานเหล่านี้ค่ะไปบ่มเป็นเวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เดี๋ยวมาดูการเจริญเติบโตของเชื้อกันนะคะ ค่ะ น้ำยาฆ่าเชื้อตัวแรกนะคะ ที่อยู่ในผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ ก็พบว่าเวลาผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมง พอบ่มนะคะ ที่อุณหภูมิประมาณ สามสิบ องศาก็ไม่เจอเชื้อขึ้นเลยนะคะ ในขณะที่ตัว control เนี่ยเชื้อขึ้นเต็มไปหมดเลย ตัวที่สอง ไฮเตอร์นะคะ ตัวนี้อ่าก็พบว่าเวลาผ่านไปไม่เจอเชื้ออีกเช่นกันนะคะ แสดงว่าประสิทธิภาพในการกำจัดเชื้อก็ดีอยู่ใช้ได้เลยค่ะ ตัวที่สามนะคะ เดตตอผ่านไป ยี่สิบสี่ ชั่วโมงไม่เจอเชื้อขึ้นอีกเช่นกันนะคะ ในขณะที่ control ก็เชื้อขึ้นเต็มเลย และสุดท้ายค่ะ ตัวการทดลองควบคุมที่ใช้เป็นตัวน้ำกลั่นก็พบว่าเชื้อขึ้นทั้งคู่เลยค่ะ แล้ววันนี้นะคะจากผลแลบก็สามารถสรุปได้นะคะว่าน้ำยาฆ่าเชื้อแต่ละชนิดที่วางขายอยู่ตามท้องตลาดเนี่ยมีประสิทธิภาพในการฆ่าเชื้อตามที่เขาระบุด้านหลังฉลากนะคะ เพียงแต่ว่าน้องๆเลือกให้เหมาะสมตามวัตถุประสงค์การใช้งาน ต้องการใช้งานกับพื้นผิวก็เลือกแบบที่ใช้กับพื้นผิวได้ ต้องการใช้งานกับผิวหนังก็พยายามเลือกที่เหมาะกับผิวหนังนะคะ แล้วคอนเทนต์วิทยาศาสตร์ดีๆนะคะ จะกลับมาพบกับน้องๆใหม่ใน SLS Science for All ใน episode หน้านะคะ แล้วรอพบกันค่ะ บ๊ายบาย